มันเป็นกลุ่มของเขาอะตามอาจารย์แม่ก็ดูเอาเนอะเนี่ย
468นี่สวยนะ
ให้ประมาณนี้นะครับดูเอา ผู้อะไรเนี่ยผู้ว่าเกิด2515อายุ52อ๋อเท่าปัญญาผมพอดีเนาะ ปีชวดผู้ว่าปีชวดใช่ไหมผู้ว่าเชียงใหม่ คนปีชวด ช่วงนี้ปีชวดยังก้ำกึ่งว่าจะ ถ้าปีชวด ผู้ชายก็น่าจะตกช่วงเขาเรียกว่าถ้าตามตำราพรหมชาติอะไรก็ตกคอขาดก็มีเรื่องมีเคราะห์มีอะไรก็ทำบุญก็หายนะประมาณนี้
อ่า
นี่ละมองไม่เห็นนะมันมองกลับด้านไม่รู้ปกติเรา หวยน่าจะอยู่แถบนี้
อ่า
แถบนี้ละหวยอะผมว่า
เออนั่นไงเห็นไหมนี่ <laughs> อ๋อมันดีเลย
มันยังไม่เดินช่วงนี้ พอมาเห็นแล้วอ่าน
ดีเลย
นี่แล้วหวยจะอยู่แถวนี้ละเนี่ย
อ่าโอเค
ส่วนนี้อาจจะสี่เหลี่ยมแล้วก็แบ็คขึ้นมานิดหน่อย
ครับ
นี่เสริมเลข6ถ้า6ไม่มาก็เป็น9นะทดแทนกันอยู่ตรงนี้
อันนี้ให้การบ้านไปก่อน
นะครับ เดี๋ยวนะ มันกลับกันถ้าข้าวไม่มาก็ต้องเป็นเลข
ครับ
6ทดกันก็หวยน่าจะอยู่เซตนี้
อืม
นะเบิ้ลหาบนี่น่าจะเป็นอยู่ที่เบื้องต้นน่าจะเป็นอยู่ที่
ครับ
818หรือ6686
686
868ได้แบบนี้กลุ่มเขาจะอยู่แค่นี้หวย
868 อ่า อ่า
นะเนี่ยชัดเจนนะแคปก็แคปเอาเนื้อไปตีให้แตกหวยคืออยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับคืออยู่ตรงนี้ล่ะ ตีให้แตกเลย
อ่า อ่านี่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะ
เออเราเว้นไว้รีวายนั่นน่ะเรียนรีวายไว้
ก็มันเซตสองคนละกลุ่มกันเนาะ อันนี้กลุ่มหนึ่งอันนี้กลุ่มหนึ่ง
เนี่ยแต่เมื่อกี้มันข้ามนะอาจารย์แม่ข้ามนะ2 กับ 1มันข้ามกัน
มันยังกลับอยู่
มันข้าม แต่นี่ก็สวยนะ6 กับ 9 4 8แล้วแต่ท่านผู้ชมเห็นแล้วกันครับ
แล้วแต่เนื้อเนี่ยมอง กลับด้านจะกลับได้เหรอ
อาจารย์แม่ก็กลับเหรอ
ถ้ากลับอย่างนี้มองเห็นไหม
เอออาจารย์แม่ก็กลับเหรอ
ลางๆหรือเปล่า
กลับไหม กลับไหม
โอ้น่าจะชัดพอชัดได้อยู่เนาะ
เอออ๋ออันนี้มันไม่กลับ <laughs> เออไว้แปลกๆเนาะ <laughs> อ้าวดูไปท่านผู้ชมแปลกๆลุงกลับให้แปลกๆนะ เออ
ก็จะให้กลับ9เป็นเลข94หรือเปล่า
เออก็เลยบอกว่ากลับเป็น94หรือเปล่า
ไม่น่าจะกลับผิดพลาดมาเยอะไหมตั้งแต่เป็น15 ปีมานี่อะไรแบบนี้
ครับ
ยาก ผมผ่านการผิดหวังการผิดการถูกมาเยอะมากเลย แทบจะทุกรอบผมจะรู้เพราะพอเรารู้ว่าเราผิดตรงนี้เราก็แก้ไขตรงนี้บางครั้งมันก็ง่ายมันก็ปอกกล้วยเลย
ใช่
พอหวยออกปั๊บรู้เลยว่าหวยออกอะไรแบบนี้
อ๋อนะ
บางครั้งเราบิดนิดหน่อยมันก็พลาดไปเลยแบบนี้
ก็เหมือนงวดนี้ทำไมลุงเขียนไปเลย แล้วมาอธิบายทีหลัง
มันมีความรู้สึก
ครับ
มันบวกเซนส์เก่าๆแล้วกลุ่มตัวเลขเก่าๆเราคิดไป
ครับ
ชั่วโมงนี้เขาไปกลุ่มนี้ปั๊บ ถ้าหลุดจากกลุ่มนี้มันจะไปกลุ่มไหนเราจะจำได้แล้วเราเริ่มจะจำได้
อ๋อครับ ครับ
แต่อาจจะผิดพลาดอาจจะเข้ามาแค่ตัวเดียวก็ได้
ครับ
หรือจะเข้ามาสัก เป็นเบิ้ลหรือว่าอันมันเป้าเราอยู่แต่เดี๋ยวว่าตัวชั่วโมงนี้ไอ้
ครับ
มันกลับด้านผมเลยอธิบายไม่ได้เนาะ
อ่า
มันก็เลยจะ เป็นยากหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเช็คอีกทีคลิปหน้าหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้
ว่างๆเดี๋ยวผมจะมา
นั่นเดี๋ยวก็ว่า
ใหม่
เนาะ
อืม ไม่เป็นไรวันนี้เบาๆก่อนเดี๋ยวอาจจะมาใหม่ก็ได้ ก็ขอบคุณอวยพรลุงป๋องนะวันนี้
วันนี้ นี่แหละคำนี้
มันกลับเหรออยู่ในจอนู้นกลับไหม
เดี๋ยว
จอลุงน่ะ
มันช้ากว่าหรือเปล่าที่ดูแบบ พยายามโชว์แล้วเรายังไม่ขึ้น เวลามันก็สองเครื่องมันไม่ ลงสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ไอ้สด อ๋อนี่คือของฝันอย่างฝันแล้วนะผมฝันแล้ว ผมเล่าไปแล้วรอบหนึ่ง หวยเก่าเป็นไปได้ ครับ น้ำมันตับปลา fish oil ครับอ๋อความจำจะดีใช่ไหมเมื่อคืนก็ฝันเหมือนกันนะผมจำไม่ได้ จำได้นิดหน่อยแต่ว่ามันเกี่ยวส่วนมากผมจะเกี่ยว ไม่อยากให้ฝันเยอะฝันแค่นี้พอถ้าออกคือน่าจะเกี่ยวกับที่ผมฝันไปแล้วล่ะ
อืม
บางคนยังจำไม่รู้ว่าผมฝันอะไร ฝันว่า คนที่ตายไปแล้วคนรู้จักกันนะเป็นโชเฟอร์รถแกขับรถมาคว่ำอยู่สามเหลี่ยม ไอ้สามแยกเข้าบ้านผมคือเป็นรถ6 ล้อ รถบัส6 ล้อสีส้มสมัยก่อน แล้วก็ มีคนให้ขับรถ โดยสารรถบัสเนี่ย6 ล้อเหมือนกัน ไปห้วยทับทันเขาจะให้100ให้ค่าแรง100ก็เลยเกี่ยวกับเลข6อ่ะมีโอกาสมาสูงอ่ะถ้าเป็นฝันผมนะ9อาจจะไม่มาหรืออาจจะมาทั้ง6ทั้ง9แบบนี้
ชอบ6 9อ่ะลุง
669หรือเปล่า
อืม
ก็ฝันนะเราไม่ชอบก็ต้องชอบเพราะว่างวดที่แล้วก็ฝัน 220หวยออก221
ครับ อืม
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเซนส์ส่งช่วง ครบรอบอายุหรือเปล่าเนาะจะเป็นไปได้
ตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝันว่าไปร่วมงานศพ
กดติดตาม
ตีเลขอะไรครับ งานศพเบื้องต้นสตาร์ทที่04ก่อนละนะ ลองถือกระดาษกลับด้านมันจะกลับได้ยังไงล่ะกระดาษโอกาสมาสูงอะ
หกลุงชอบหกมันนี้กลับมาคืน
ก็ เลขรถแอชชัด83
ขายเป็นชุดนะครับ ครับผม
06
ใบเดียวอยู่ฝั่ง
ผมก็กลัว06อยู่นะ ซึ่งไม่อยากเคลียร์หรอกแต่เป็นพ.ศ.เกิดผม
อืม
แต่ถามว่าทำไม ถามว่าชอบไม่ชอบแต่ว่าเซนส์ฝันเราเกี่ยวกับเลข6
ครับ
ไม่รู้จะแม่นไม่แม่นคือเดี๋ยวจะเล่าฝัน เรื่องฝันให้ฟัง
อืม
ก่อนวันเกิดแล้ว เมื่อคืนก็ วันพระก็ฝันอยู่นิดหน่อย
อืม
นะครับ53เป็นไปได้ไหมโอ้ต้องตอบโจทย์นะผมยังไม่เตรียมตัวตอบเป็นรายบุคคลนะนี่53เหรอให้ดูสดๆก่อนนะ
เอออะไรไป ไอ้นี่
เมื่อกี้ออกอะไรนะออก
แบบมันเหลือน้อย
221 53 54ก็มีผลเหมือนกันนะนี่
ยูทูบ
ฝันว่า ตามหมอลำแกตายไปแล้วไม่รู้แกตายอายุกี่ปีไม่รู้ แกขับรถมาคว่ำ ขับรถบัสมาคว่ำอยู่ไอ้สามแยกเข้าทางเข้าบ้านผม ผมได้ไปช่วยยกรถแก รถจะเป็นรถบัส6 ล้อ แล้วฝันต่อผมเดินมา ไม่รู้ปั๊มอยู่ที่ไหนหรอกแล้วก็มีคนมาให้ผมขับรถบัส ไปห้วยทับทัน ค่าจ้าง100มันจะเกี่ยวกับหวยหรือเปล่าแต่ถ้าในความคิดผมถ้าผมฝันเกี่ยวกับรถบัส หวยจะออกเลข แล้วจะไปออกพ.ศ.ผมหรือเปล่า0660อีกหรือเปล่า ผมคิดไปเนาะ แต่เขาจ้างเงิน100แล้วก็ไป ไม่ได้ฝันเห็นน้องเมียเนาะ เป็นผู้ชายอ่ะน้าเป็นน้าเขย ฝันว่าเขามาคุยเรื่องอะไรคือเรื่องรถเกี่ยวข้าวอะไรแบบนี้ ไม่เคยฝันเห็นนะถ้าผมไม่เคยฝันเห็นใครนะ ส่วนมากจะเกี่ยวกับอายุพศเขาเกิดพศ 2518 อายุ49
อืม
50ก็ตรงเลขที่ให้เราให้พอดีเลย2518เขาเกิด อายุ49ย่าง50ยังไม่ถึง50นะ
ครับ
ตอนนี้49ยังไม่เต็ม ก็จะจำได้ว่าเขาเกิดเดือนธันวานะประมาณนี้
อืม
ก็น่าจะยังเป็น49อยู่ จะเข้า50ประมาณนี้อันนี้นะ แต่ผมเลย คิดว่าฝันผมอาจจะเกี่ยวหรือเปล่า ไม่รู้แต่เล่าให้ฟัง แล้วก็รู้สึกว่าจะ มันมีรายการเอาเงินให้เขา20 บาท แต่ว่าเงินเนี่ยจะติดข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวเปื้อนอยู่อย่างนี้นะ นี่ผมจะเล่าให้ฟังเอาว่าแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ว่างวดที่แล้วเราก็ฝันว่า เสียเงินค่าสมัครอะไรนะ220